สัมผัสนวัตกรรมยานยนต์ใหม่กับโปรโมชั่นสุดประทับใจได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ชมงานด้วยความมั่นใจ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
สช.จัดการประชุมเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคใต้ ดร.อรรถพล ตรึกตรอง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เลขาธิการกช.เป็นประธานในการเปิดการประชุมเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคใต้ ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย ดร.ศุภเสฏฐ์ คณากูล นายกสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน สปชกช.ศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ผอ.กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดภูเก็ต และผู้แทนโรงเรียนเอกชนในเขตภาคใต้ เก้า จังหวัด ชุมพร สุราษฎร์ธานี ตรัง กระบี่ พังงา ระนอง พัทลุง ภูเก็ต นครศรีธรรมราช เข้าร่วมการประชุม ดร.อรรถพลกล่าวว่าการประชุมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อชี้แจงการทำงานที่ผ่านมา รวมถึงได้ร่วมพูดคุยถึงแนวทางการพัฒนาการศึกษาเอกชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเอกชนทุกระดับทุกประเภท และผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับความรู้ทิศทางและนโยบายในการขับเคลื่อนการศึกษาเอกชน เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้มีความเท่าเทียมกันอย่างมีคุณภาพ ให้สามารถแข่งขันได้กับนานาอารยประเทศ การจัดการศึกษาเป็นบริการสาธารณะเป็นหน่วยงานทางปกครอง ประเภทหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครอง หรือให้ดำเนินกิจการทางปกครอง และเป็นโรงเรียนทางเลือกเนื่องจากมีความหลากหลาย นักเรียนและประชาชนสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการ เราจึงต้องพัฒนาให้มีความเป็นเลิศในทุกด้าน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้เรียนว่าจะได้รับความรู้ความเข้าใจ และมีความชำนาญตามสาขาวิชาที่เรียนต่อไปดร.อรรถพลกล่าวว่าสำหรับการประชุมเครือข่ายเพื่อพัฒนาศึกษาเอกชนภาคใต้ในครั้งนี้ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ โดยมีพิธีมอบโล่และประกาศเกียรตินียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชน และการจัดนิทรรศการการนำเสนอแพลตฟอร์มและสื่อการเรียนรู้ออนไลน์จากพันธมิตร สิบ ราย ที่เข้าร่วมจัดการศึกษาออนไลน์ของศูนย์การเรียนรู้ระบบดิจิตอลสช.ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.